ถ้าเศษ2ส่วน 3y เท่ากับเศษ3ส่วน2จงหาค่าของเศษ16ส่วน18 y ข้อนี้ไม่ได้หาค่า y เฉยๆนะครับ เราต้องได้ค่า y มาเสร็จปุ๊บ เราต้องเอาเศษ16ส่วน18น่ะมาคูณกับค่า y ด้วยนะครับ เขียนติดกันแบบนี้คือคูณกันอยู่นะครับ คือคูณกันอยู่ เราหาค่า y จากสมการด้านบนนี้นะครับ เมื่อได้ค่า y เสร็จปุ๊บ อย่าเพิ่งรีบเอาค่า y ไปตอบนะครับ ต้องนำค่า y เนี่ยมาแทนตรงตำแหน่งนี้นะครับนำค่า y มาแทนตรงตำแหน่งนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็คูณกับเศษ16ส่วน18นะครับ ก็คูณกันถ้ามันตัดกันได้เหมือนตัดเศษส่วนอย่างต่ำครับ เราก็ตัดกันจนกระทั่งได้คำตอบมา แล้วค่อยเอาไปตอบนะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้อย่ารีบเกินนักเรียนหลายคนนะครับ เวลาเจอสมการซึ่งมีเงื่อนไขให้ แล้วก็ให้หาค่าตามที่เขากำหนดเนี่ย บางทีนักเรียนได้ค่าของตัวแปรแล้วรีบตอบเลย ลืมดูว่ามันมี กำหนดอยู่ว่าต้องเอาตัวแปรนั้น หรือเอาค่าของตัวแปรนั้นไปทำอะไรต่อหรือเปล่านะครับ ก็ต้องระมัดระวังเวลาเราเจอคำถามลักษณะที่มีข้อมูล มาเป็น2ช่วงแบบนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาคิดข้อนี้กันว่าจะเริ่มต้นยังไงดีนะครับ ข้อนี้ก็ตัวเลขไม่ยากเลยนะครับ ตัวเลขน้อย แล้วก็ ดูเผินๆเนี่ย ถ้าคนที่ประสบการณ์ในการแก้สมการไม่เยอะเท่าไหร่เนี่ย ดูเผินๆอาจจะรู้สึกว่าข้อนี้ยากแน่เลยอ่ะ มันดูมีเศษส่วน มันดูเหมือนจะน่าจะงงอะไรเงี้ย แต่จริงๆแล้วข้อนี้ไม่ยากนะครับ คนที่แก้สมการมาเยอะๆแล้ว เห็นข้อนี้ก็เหมือนกับเป็นข้อได้คะแนนเลย เป็นข้อที่ง่ายเลยนะครับ โอเค ขั้นตอนที่1 คุณครูจะนำสมการนี้นะครับ มาแก้สมการก่อนเพื่อหาว่า y มีค่าเท่าไหร่นะครับ โอเค เราก็จะเขียนว่า หาเดี๋ยวนะ ชุบชุบอุ้ยเกิดอะไรขึ้น ขยายใหญ่นิดนึงนะครับ คุณครูจะหาค่า y ก่อนนะ หาค่า y ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำค่า y ไปแทนเนาะ ไปแทนค่าที่มันคูณอยู่กับเศษ16ส่วน18นะครับ โอเค เศษ2ส่วน3 y เท่ากับเศษ3ส่วน2เลขสวยนะเนี่ย 2ส่วน3กับ3ส่วน2โอเค พอเจออย่างนี้ปุ๊บ จริงๆเราทำไวเลยได้นะ แต่เดี๋ยวคุณครูจะไป ทีละตัวแล้วกัน ย้ายทีละตัวนะครับ ทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยน เราจะย้ายทีละตัวเนาะ2เนี่ยคือคูณกับ y อยู่ จริงๆ y เนี่ยมันมีส่วนเป็น1นะ เนี่ยเวลาเราเห็นตัวเลข y อย่างเงี้ย มันมีส่วนเป็น1อยู่ แล้วก็คูณกันอยู่อย่างนี้เนาะ คือมันจริงๆมันเป็นอย่างเงี้ย เศษ2ส่วน3คูณ y ส่วน1อย่างเงี้ยครับ เท่ากับเศษ3ส่วน2แล้วคราวนี้มันคูณอยู่อย่างนี้เนาะ อันนี้มันหารใช่ไหม แล้วก็ย้ายมาฝั่งนี้เป็นคูณ คูณ3อันนี้มันอยู่ข้างบนเนาะ ก็ย้ายมาเป็น2มันก็จะได้ y ส่วน1ก็คือ y จ้ะ มันจะได้ y เท่ากับ3ส่วน2คูณ3ส่วน2อย่างเงี้ยครับ ทันไหม ทันไหม <laughs> อ่ะเดี๋ยวย้ายไปทีละตัวนะครับ เราย้าย 3 ซึ่งหารอยู่มาฝั่งนี้เนาะ3หารอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องเป็นคูณถูกไหมทุกครั้งที่ย้ายเครื่องหมายเปลี่ยนจากหารก็ย้ายไปเป็นคูณ ตัวไหนไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม 2 ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ y ยังไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิม ก็จะได้เป็น2คูณกับ y เห็นไหม2คูณกับ y หรือเราจะเขียนว่า 2y ก็ได้นะครับ เราจะเขียนว่า 2y ก็ได้ เท่ากับ3ส่วน2ไม่ย้ายเขียนลงมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ 3 มันหารอยู่ย้ายมาฝั่งนี้แล้วก็เป็นคูณเนาะ ก็คูณกับ 3 โอเค ทันไหมครับ ครูเขียนวงเล็บแบบนั้นหมายถึงคูณกันอยู่เนาะ 2y ก็จะเท่ากับนะครับ3คูณ3ได้9นะครับ ก็ได้9ส่วน2ทันไหมเอ่ย ทันไหม โอเค ทันนะ <laughs> แล้วเราก็2มันทำหน้าที่อะไรอยู่ครับ2มันคูณอยู่เนาะ เขียนติดกับ y คูณอยู่ย้ายไปก็ไปหารนะครับ เราก็จะได้ y เท่ากับ9ส่วน2นะครับ หาร2รอบนี้ทำไมครูต้องเขียนเครื่องหมายหาร จริงๆไม่เขียนก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวครูจะทำทั้งเขียนและไม่เขียนไหม เดี๋ยวนะ คือถ้าเขียนเดี๋ยวแบบทำแบบเขียนก่อนเนาะทำแบบเขียนเครื่องหมายหารก่อน เพื่อ อยากจะพูดเรื่องไอ้ที่นั้นด้วยครับเปลี่ยนหารเป็น โอเคครูเอาบรรทัดนี้มาเขียนให้ดูก่อนนะ ชื่อเดี๋ยวนะ โอเค เราได้ y เท่ากับ9ส่วน2หารด้วย2เนาะ คืออยากให้เห็น อยากให้นักเรียนเห็นชัดเจนนะครับ2เนี่ยทำหน้าที่คูณอยู่ คูณอยู่ย้ายมาฝั่งนี้ก็ต้องทำหน้าที่หารถูกไหม จากคูณย้ายมาเป็นหารน่ะ จากหารย้ายมาเป็นคูณเนาะ ปกติคือถ้าเราจะย้ายมาแบบนั้นน่ะ มันก็จะเป็นอย่างเงี้ย จากบรรทัดนี้นะ ถ้าเราย้ายแบบไม่ใส่เครื่องหมายหารก็จะเป็น y เท่ากับ9ส่วน2แล้วข้างล่างเนี่ยก็คือคูณด้วย2อย่างเงี้ยครับ ทันไหม เพราะจากที่มันอยู่ตรงนี้ก็ย้ายมาข้างล่าง ถูกไหม จริงๆก็คือได้9ส่วน4เนาะ แบบนี้ไวๆได้นะครับ แต่นี้คุณครูเขียนให้ดูว่าถ้าเราหารด้วยจำนวนเต็มเราจะได้อะไรนะครับ y ก็เท่ากับ9ส่วน2เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน2เนี่ยมันมีส่วนเป็น1อยู่ แต่เรามักจะไม่ได้เขียนก็จะเป็น1ส่วน2ใช่ไหม y ก็เท่ากับ9คูณ1ได้9นะครับ9คูณ1ได้9 2คูณ2ได้4เนาะ ก็ได้9ส่วน4เนี่ยได้ค่า y มา9ส่วน4แล้วนะครับ หรือถ้านักเรียนทำแบบไวๆเศษ2ส่วน 3y เท่ากับเศษ3ส่วน2เนี่ย y เท่ากับเศษ3ส่วน2เราย้ายเลยครับ3ย้ายไปคูณเนาะก็อยู่ด้านบนจากล่างไปบน2อยู่บนก็อยู่ล่าง อันนี้2นะ เนี่ยก็เท่ากับ3คูณ3ได้9 2คูณ2ได้4เนี่ยได้9ส่วน4เหมือนกันเลยเห็นไหม ถ้าทำแบบไวๆก็ได้ครับ อันนี้คือคุณครูเขียน ให้ดูแบบย้ายทีละตัวนะครับ แบบย้ายทีละตัวเนาะจะได้เห็นละเอียดมากขึ้น ทันนะครับ ตรงนี้ทันนะ ก็คือเราย้ายไปจากหารเป็นคูณเนี่ย จากหารย้ายไปเป็นคูณ ไอจากอยู่ข้างบนก็จะคือจากล่างย้ายไปบนจากบนย้ายไปล่างนี่ก็ได้นะครับ เนี่ยแล้วก็ได้หน้าตานี้มา แล้วก็เอาบนคูณบนได้9เอาล่างคูณล่างได้4นะครับ ก็ได้ค่า y มาแล้วเรียบร้อยก็คือเศษ9ส่วน4นะครับ หลังจากนั้นบางคนบอกผมตอบเลย <laughs> ยังไม่ได้ใช้คำตอบนะครับ เราต้องนี่อย่าลืม เขาถามหา เศษ16ส่วน 18y นะครับ เราก็ เดี๋ยวคุณครูเปลี่ยนสี หา ค่าเศษ16ส่วน18แล้วก็เขียนติดกับ y ก็คือคูณด้วย y เนาะก็แทนค่าเลย ก็จะได้เป็น16ส่วน18คูณอยู่กับอะไรครับเขียนคูณเล็กๆก็ได้ คูณอยู่กับเศษ9ส่วน4เพราะ y มันเท่ากับเศษ9ส่วน4ถูกไหม y เนี่ยครับ y เนี่ยมันคือ9ส่วน4เนาะ โอเค แล้วก็ตัดเลขกัน4 1 4 4 4 16 9 1 9 9 2 18ตัดได้อีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย2 1 2 2 2 4หลังจากตัดเสร็จหมดแล้วนักเรียนก็ดูว่าเหลืออะไรบ้างเหลือ2เหลือ1เหลือ1เหลือ1แล้วจับด้านบนคูณด้านบนเนาะ2คูณ1ได้2นะครับ แล้วก็1คูณ1ได้1เราจะเขียนเป็น2ส่วน1ก็ได้แต่ เขาจะไม่นิยมเขียนเลข1ข้างล่างกันนะครับก็คือ2ส่วน1มันคือ2หารด้วย1อ่ะ2หาร1ก็ได้2อยู่ดีนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเศษ16ส่วน 18y ก็มีค่าเท่ากับ2นั่นเองนะครับโอเค ทันไหมเอ่ยน่าจะ ได้นะคำตอบข้อนี้นะครับไม่ยากเกินไปนะครับ ก็นักเรียนน่าจะได้ไอเดียในการคิดเพิ่มเติมนะครับใครที่เริ่มแก้สมการได้หลายข้อแล้วเริ่มจับจุดได้แล้วว่าเอ้ยมันแก้ยังไงนะครับมาเจอข้อนี้ข้อหนึ่งก็ได้เพิ่ม คลังอาวุธของเราเพิ่มเติมขึ้นมานะครับพอเจอสมการใหม่ๆเราจะได้มีความมั่นใจมากขึ้นนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าเทคนิค หลายๆอย่างที่เราได้เคยทำมาเนี่ยประสบการณ์ที่เราเคยทำมาเนี่ยช่วยทำให้เราแก้สมการข้อใหม่ๆได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เดี๋ยวเราพบกันในคลิปถัดไปครับสวัสดีครับ